สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการคำนวณหาค่า NDVI นะครับผมด้วยข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียม Landsat แปด นะครับผม ซึ่งข้อมูลนะครับเดี๋ยวผมจะอัพขึ้นไดร์ให้นะครับถ้าคนไหนที่อยากจะทำตามคลิปนี้นะครับผม ครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับดูช่วงคลื่นของภาพถ่ายดาวเทียม Landsat แปด นะครับผมภาพถ่ายดาวเทียม Landsat แปด นี้นะครับจะมีทั้งหมด สิบเอ็ด แบนด์นะครับผมซึ่งแต่ละแบนด์นะครับก็จะมีคุณสมบัติที่ใช้ในการคำนวณหา ค่าดัชนีที่ต่างกันไปนะครับผม สำหรับช่วงคลื่นนะครับก็จะมีความต่างกันอยู่แล้วแหละนะครับผม ที่ผมให้ดูนะครับให้ดูเพราะอะไรนะครับ เพราะว่านะครับ ในสูตรการคำนวณหา NDVI นะครับผม NDVI จะเท่ากับ เอ็น ไอ อาร์ ลบ เรด นะครับหารด้วย เอ็น ไอ อาร์ บวก เรด นะครับผมซึ่ง ทุกคนจะจะงงนะครับว่าเอ้าแล้ว เอ็น ดี อ่า เอ็น ไอ อาร์ นะครับผมมันอยู่ ในแบนด์ไหนของ Landsat แปด แล้ว ช่วงคลื่น เรด นะครับ อยู่แบนด์ไหนของ Landsat แปด นะครับผม ซึ่งนะครับ ให้เรามาดูในตารางนะครับในตารางของไอ้ตัวคุณสมบัติของภาพถ่ายดาวเทียม Landsat แปด นะครับผม อ่าเราก็ดูว่า ช่วงคลื่นทั้งสองอันนะครับที่ว่ามันใช้ ในสูตรนะครับมันตกอยู่ในแบนด์ที่เท่าไหร่กับแบนด์ที่เท่าไหร่ซึ่ง ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับภาพถ่ายดาวเทียมแต่ละอย่างแต่ละแบบนะครับจะไม่เหมือนกันนะครับผมอย่าง Sentinel ทู นะครับก็จะไม่ก็จะมีจำนวนแบนด์นะครับที่ไม่ได้มีแค่สิบเอ็ดแบนด์นะครับผม นะครับอันนี้สำคัญนะครับให้เรารู้ตรงนี้ก่อนนะครับให้เรา search เลยนะครับ search เลยว่าอ่า อย่างเช่นเราจะใช้ Sentinel ทู ในการหา NDVI นะครับเราก็ก็จะต้องรู้นะครับว่า อ่า ช่วงคลื่น เรด แล้วช่วงคลื่น เอ็น ไอ อาร์ ตกอยู่แบนด์ที่เท่าไหร่ของภาพถ่ายดาวเทียม Sentinel ทู นะครับผมอันนี้คือสิ่งที่ผมต้องการจะสื่อให้รู้นะครับว่าเราต้องตรวจสอบตัวนี้ก่อนนะครับที่จะเข้าโปรแกรมเพื่อที่จะไปคำนวณนะครับผม อ่าโอเคผมว่าทุกคนน่าจะพร้อมแล้วแหละเข้าใจแล้วแหละเนาะ ทีนี้นะครับให้เราทำการเปิดตัว โปรแกรมนะครับ QGIS ขึ้นมานะครับผมจริงๆใน Arc ก็ทำได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าผมจะไม่ขอยุ่งกับ Arc เท่าไหร่นะ แต่หลังไมค์ได้นะครับผม ในตัว Arc นะครับให้มาที่ตัว อ่า add ข้อมูลเข้ามาก่อนนะครับ add raster นะครับเข้ามานะครับผม ผมขอหาข้อมูลก่อน ครับ เรารู้แล้วนะครับว่าช่วงคลื่น red และก็ช่วงคลื่น เอ็น ไอ อาร์ นะครับ คือ band ที่สี่กับ band ที่ห้า เพราะฉะนั้นเราจะเอาเข้ามาแค่สองช่วงคลื่นนะครับ คือสองภาพนะครับ band สี่กับ band ห้านะครับผม นำเข้ามาแล้วนะครับผม จากนั้นนะครับให้เราไปที่ตัว raster นะครับผม แล้วเลือกที่ raster calculate นะครับผม ทีนี้สังเกตที่ตัว raster band นะครับผม จะมี band ที่สี่กับ band ที่ห้า ตามที่เรา add เข้ามาตั้งแต่ที่แรกนะครับผม ให้เราดูสูตรนะครับ อ่า สูตร เอ็น ไอ อาร์ ลบ red นะครับ หารด้วย เอ็น ไอ อาร์ บวก red นะครับผม ให้เราใส่วงเล็บก่อนนะครับผม อ่า เอ็น ไอ อาร์ ลบ red เนาะ เอ็น ไอ อาร์ คือ band ที่ห้า นะครับ ลบ red คือ band ที่สี่ ใช่ไหม อ่า นะครับ แล้วหารด้วยนะครับ หารด้วย หารเสร็จปุ๊บใส่วงเล็บนะครับผม หารด้วย เอ็น ไอ อาร์ บวก นะครับ red นะครับผม อ่า โอเค จากนั้นนะครับให้เรามากำหนดตัว output output format ให้เป็น geotiff นะครับ ตรงนี้นะครับ คลิก dot down ลงมาแล้วก็เลือกนะครับ ที่ output layer นะครับ ให้เราเลือกโฟลเดอร์จัดเก็บนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับผม ตั้งชื่อว่า เอ็น ดี วี ไอ index ก็ได้นะครับผม เดี๋ยวผมหาโฟลเดอร์ที่จะจัดเก็บก่อน จากนั้นกด save นะครับผม กดโอเค ครับ รอมันประมวลผลสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็ ผลลัพธ์ก็จะได้นะครับ เพิ่มเข้ามานะครับ ที่เราตั้งชื่อไว้ว่า เอ็น ดี วี ไอ index นะครับ ก็จะปรากฏมาที่หน้าต่าง layer นะครับผม ให้กดปิดทั้งสองตัวนะครับ สอง band นั้นทิ้งไปนะครับ อันนี้นะครับคือผลลัพธ์ที่เราได้นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ค่าน้อยสุดนะครับ ต่ำสุดนะครับ จะอยู่ที่ลบหนึ่ง ค่าสูงสุดจะอยู่ ที่หนึ่งนะครับผม ค่ามันจะอยู่ระหว่างนี้นะครับผม อ่า ตามงานวิจัยนะครับ ตามการอ้างอิงของงานวิจัยนะครับ ที่ผมไป search มานะครับผม ก็ เขาบอกว่านะครับ ผลลัพธ์จะมีค่าอยู่ระหว่างลบหนึ่งถึงหนึ่งนะครับผม ก็จะประมาณนี้เนาะ ทีนี้การเปลี่ยนข้อมูลสีและสัญลักษณ์ก็ให้เราคลิกขวาแล้วก็เลือกที่ property นะครับ จากนั้นนะครับมาเลือกที่ตัว symbology render type นะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็นตัว Single Band นะครับผม นะครับ อ่าจากนั้นทุกคนก็ปรับเปลี่ยนสีปรับเปลี่ยนคลาสโหมดการเปลี่ยนคลาสอะไรตามใจได้เลยนะครับผมเนี่ยครับอันนี้คือโหมดการเปลี่ยน การแบ่งข้อมูลช่วงชั้นนะครับผม ก็คลิกไปอะไรยังไงได้เลยนะครับผม แต่ผมจะไม่เปลี่ยนแล้วแหละ ผมจะให้เห็นแค่นี้แหละอ่ะ ครับอ่าตัวนี้นะครับผลลัพธ์ที่เราได้นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม ครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมไอคลิปนะครับผมลงทางเพจก่อนนะครับ ลงเพจเสร็จปุ๊บผมลง YouTube นะครับผมซึ่ง YouTube จะช้ากว่าในเพจนะครับอ่าเข้าไปติดตามผมที่ในเพจได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับคนที่ดูผมใน YouTube นะครับผมครับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ